สวัสดีครับ Crucifer ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Diablo ทรี Challenge Rift Challenge ที่ สองร้อยสามสิบ ของเซิร์ฟเวอร์ Europe นั่นเอง และสัปดาห์นี้เราอยู่กับ Witch Doctor นะครับ โอเค เซต คือเด่นชัดมากอะรู้เลยว่าเซตไหน โอเค มา เตรียมตัวร่าย Spirit Barrage กันนะฮะ เซตมันดูนุกู มันดูนุกู Regalia นะฮะ โอเค เซตเวลาสองชิ้น Big Bad Voodoo จะสามารถติดตามคุณได้แล้ว แล้วก็จะอยู่นานขึ้น สอง เท่าเนอะ เซตเวลาสี่ชิ้น ได้รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Damage Reduction เป็นเวลา สามสิบ วินาที เมื่อคุณเข้าสู่ Spirit Realm ก็คือไม่ว่าจะใช้ไม่ว่าจะกันตายเด้งนะฮะ Spirit Vessel หรือว่าจะเข้าสู่ Spirit Realm ด้วย Spirit Walk นะฮะ ก็ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Damage Reduction นั่นเอง แล้วก็เซตโบนัสหกชิ้นนะครับ Spirit Barrage Deal Damage เพิ่มขึ้น สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์เทียบเท่ากับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คูณห้า น่าจะเรียกว่าคูณห้า ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไร equal คือเทียบเท่ากับห้าครั้งอ่ะ บวกไปอีกเทียบเท่ากับ Mana Spender Regenerate ต่อวินาที ห้าครั้ง ตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเนอะ อืม Mana Spender เอ้ย ไม่ใช่ดิ Mana Regenerate ห้า ไอ้วิต่อวินาทีเนอะ ห้าครั้ง อ่ะ งั้นเรามาดู Mana Regenerate Resource Mana Regeneration ต่อ second ห้าสิบ ห้าสิบ เทียบเท่า ห้าครั้งก็ทบไปก็นั่นอะ สองร้อยห้าสิบ ก็บวกไปอีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนอะ ก็เป็น สองหมื่นสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่เพิ่มขึ้นมา โอเค อ่า นี่คือตัวความสามารถเซตเนอะ ของที่จะใช้กับเซต Spirit Barrage เนอะ อืม คือดูวิวนี้แล้วแทบจะเป็นวิวพื้นฐานเลยอะ แล้วก็ของที่เป็นตัว multiplier damage ก็ค่อนข้างจะพื้นเนาะ มีนี่แหละ อ่า เรามีของ support damage นะครับ ก็จะมี Convention of Elements มี Guessing Demise มี Grin Reaper Grin Reaper นี่เด็ดหน่อย Wall of Death ใส่มาทำไม เพราะไม่มีให้ใช้ <laughs> ไม่มีอยู่ใน Action Bar เลย โอเค งั้นเรามาดูกันแต่ละอย่างเนาะ เรามี Wishing Owl เนอะ อันนี้รู้กันอยู่แล้วนะ เป็นเข็มขัดเดียวที่มี Critical Hit Damage เพิ่มขึ้น ใส่มาให้ด้วย โอเค ส่วนของที่ จะเป็นหลักสำหรับ build เราให้ได้นะ multiplier หลักก็จะเป็น Gazing Demise อ่า Spirit Damage ของ Spirit Barrage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Spirit Barrage จะได้ Rune Phantasm ที่จะอยู่นานขึ้น สอง เท่า แล้วก็ Attack Rate นะฮะ อัตราการโจมตีความถี่ในการโจมตีของ Manitou จะเพิ่มขึ้น เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เราใช้ rune Manitou เหรอ ก็ไม่ใช่ นี่มันฮอลโอเค Spirit Barrage Manitou โอเคได้ ได้โว้ Mimic ติดพอดีเลย โอเค ใครไม่รู้นะฮะ The Grin Reaper จะทำให้แยกร่างได้ แล้วก็สามารถได้ skill เดียวกับเราเนอะสำหรับ Grin Reaper อ่ะ ถ้าเราโจมตีศัตรูมันจะไล่ตาม นะเห็นยัง โอเค อันนี้ถือว่าเป็นไม้ตายของของ Class Witch Doctor เลยนะ เพราะว่าคนชอบมากแล้วมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทำให้ spam skill ได้เยอะมากเลย เหมือนการ spam skill อะทีละสามคนอย่างเงี้ย เออ โอเค เมื่อกี้เราเห็นแล้วใช่ไหม เพราะว่า Gazing Demise มัน เราใช้ rune Manitou อยู่นะที่จะเป็นตัวอยู่ด้านบนนี้ แล้วก็ Gazing Demise ทำให้เราได้ Phantasm ที่ตัวที่ลอยวนๆอยู่นี่ทำ damage ได้ต่อเนื่อง เพราะงั้นจะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดมาก โอเค ของที่เหลือที่ rune จะ support เราได้นะ อ่า เรามี Gazing Demise มี Grin Reaper สองอันเนี้ยเป็น key หลัก แล้วก็จะมีช่วยเรื่อง damage หน่อยก็ Wishing Owl แล้วก็นี่ Convention of Elements เรารู้กันอยู่แล้ว แหวนธาตุเนาะในส่วนของ Legendary Gem มี Wreath of Lightning นะฮะ อันนี้นี่ช่วยในเรื่องความเร็วเนอะเพราะว่าพอติด อ่า ตัว Wreath of Lightning เร็วเร็วเดี๋ยวอ่านอ่านว่าเร็วปะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค ช่างมัน โอเค ก็มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ไว้ค่อยหาคำอ่านทีหลังแล้วกัน มี Gem of Efficacious Toxin อันนี้ศัตรูที่ติด Poison จะรับ damage อ่า Poison อ๋อ ไม่ใช่ การโจมตีจะเป็น Poison ที่ทำให้ศัตรูติดพิษ ห้าพันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Weapon Damage เป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็ศัตรูที่ติด Poison ก็คือโดน gem นี้แหละ เล่นเข้า ก็จะอ่ารับ damage เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ deal damage อ่าทำ damage ใส่เราได้น้อยลงด้วย โอเค นอกจากนี้นะก็มี Zei's Stone of Vengeance ไม่รู้ว่าใส่มาทำไม เพราะว่ามันต้อง เอาจริงๆมันใช้กับ build ที่ต้องระยะไกลนะ แต่ว่า build นี้นี่ Manitou นี้ไม่ถือว่าไกลนะ ไม่ถือว่าไกลเลย อืม แต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ในการ stun อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนอะโอเค ของที่เหลือก็ Wild Hive ก็ไม่มี Locust Swarm เนอะไม่ match เพราะงั้นผ่านไป ของใน cube เราก็อธิบายไปแล้วเนอะอ๋อมีนี่ Nagelring อันนี้ทำให้เรียก Fallen Lunatic ออกมาทุกสิบวิได้ซึ่งนะ ก็ใน Diablo สอง เป็นแหวน Magic Find แต่ในนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ละ ความจริงก็มี Magic Find แต่ว่า Magic Find ไม่ได้สลักสำคัญอะไรกับ Diablo สามแล้ว เพราะว่า Magic Find มันเพิ่มขึ้นตามความยาก โอเค มาที่ skill เนาะ มี Poison Dart Flaming Dart โอเค ยิงแล้วติดไฟ มี Haunt Poison Spirit อันนี้นี่ศัตรูที่โดน Haunt จะโดนโจมตีแรงขึ้น จำได้ อ่า Summon Zombie Dog อันนี้น่าจะเอามาเป็นกันชนแหละ โอเค เรียกสี่ Zombie Dog ได้ มี Soul Harvest Vengeful Spirit โอ้ ไม่ไม่ค่อยเห็นคนใช้รุ่นนี้แฮะ เอ่อศัตรูที่โดน Soul Harvest จะโดน damage ไปด้วย คือ Soul Harvest มี damage แหละ <laughs> สั้นๆง่ายๆ ปกติจะไม่มี เอ่อ Spirit Barrage Manitou อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว ต้องใช้กันอยู่แล้ว แล้วก็Gargantuan Restless Giant โอเค เนาะ Gargantuan เจอหน้า Elite แล้วของขึ้น โอเค มาที่ passive นะฮะ Jungle Fortitude อันนี้ลดไอได้ buff damage reduction สำหรับตัวเราและเพชร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Midnight Feast อันนี้ damage ของ Zombie Dog เพิ่มขึ้น Gargantuan ก็ด้วยเหมือนกัน แล้วเพิ่มหนึ่ง Zombie Dog มี Fetish Sycophant อันนี้นี่เมื่อเราใช้ spell มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเรียก Fetish ถือมีดออกมา หกสิบ วินาที แล้วก็ Creeping Death อันนี้ Haunt โอเค ใส่เพราะ Haunt มานะ เพราะเรามี Haunt มี Poison Spirit อยู่ทำให้เราโจมตีได้แรงขึ้น Haunt Locust Swarm และ Damage Amplification ของปิรันยาอยู่เกือบจะถาวร เพราะงั้นไม่ต้องห่วงใส่ Haunt ที่เดียวคือศัตรูแทบจะตายอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ดิ โดนก็โดนแบบโดน skill แรงอยู่แล้ว โอเค งั้นหลักๆเลยก็คือไล่มาทุกอย่างแหละ ใส่ Haunt เป็นเวลาเจอพวกแบบ ไอ้นี้ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่ Haunt เวลาเจอพวก Elite แล้วที่เหลือก็คือมี Zombie Dog กับ Gargantuan เป็นกันชน มี Soul Harvest เนอะอ่า ไว้เพิ่ม damage แล้วก็ skill หลักก็จะเป็น Spirit Barrage แน่นอน โอเค พร้อมนะ พร้อมจะลุยละ สาม สอง หนึ่ง อุ้ยตัวแรง อ๋อ ลืมไปอย่างหนึ่งเลย เซตนี้แรงจริง แต่ว่าเราไม่มี damage reduction อะไรเลยนะ มีกันตายอยู่สองครั้งนะคะ สองครั้งเปล่าไม่แน่ใจ เอ้ย ไม่มีสิ มีแค่กันตายของจากนี่แค่นั้นเอง จากตัว Scoundrel แล้วเรามี Grim Reaper มาช่วยปล่อย skill งานนี้คือเอาสั้นๆนะ เป็นเรื่องของแบบโจมตีล้วนๆเลย ฆ่าก่อนได้เปรียบอะไรประมาณนั้น นั่นไง ว่าละเชียว คือเราไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีไอ้ damage reduction อะไรเลย คือคิดยังไงคนสร้างบิวไม่ใส่ ไม่ใส่ Spirit Walk มาให้เนี่ย เล่นลำบากขึ้นเลยนะทีเนี้ย มันจะลำบากขึ้นเพราะไม่มี Spirit Walk นี่แหละ แต่ก็แรงจริงแหละเพราะว่ามี Grim Reaper อันที่จริงใส่ ใส่ Spirit Walk มาก็จบเลยนะ โดนเจ็บ เคลื่อนที่เร็วก็ไม่ได้ โดน damage ก็แรงอีก โอ้โห จบข่าว แต่ศัตรูที่โดนเข้าประชิดก็แทบจะตายเหมือนกัน เพราะว่าเรามีทั้ง Mimic ที่ Grim Reaper ไอ้ Grim Reaper ที่ปล่อย Mimic แล้ว ปล่อย Manitou เป็นเซตเหมือนเราได้ แล้วก็ นะ เหมือน spam skill อะอย่างที่บอก อุ้ย กันตายได้อีกแล้ว เป็นเซตที่เป็นบิวที่ค่อนข้างแรกอะบอกเลยอะพยายามอย่าตายนะฮะ เราไม่มี damage reduction นะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ฆ่าก่อนได้เปรียบ แต่ก็อย่างที่เห็นเวลาดี หลบเก่งๆหน่อยนี่คือ challenge นี้ไปรอดสบาย เนี่ยอย่างที่เห็นได้มาแบบนาทีหนึ่งแล้ว อุ้ย นั่นเห็นยัง คือแบบ คือเกลียดมากอะความที่ไม่มี damage reduction อะเหมือนคนไม่อ่านบิวมาก่อนแล้วมาบิวตัว เออ
My strike is true.
ไม่อ่านเซต มาก่อนแล้วมาบิวตัวอย่างเงี้ยมันลำบากโคตร คือเหมือนจะดีนะเน้น damage แต่ว่าพอคุณเข้าคุกวงในไม่ได้เสร็จปั๊บ เข้าคุกวงในไม่ได้แล้วคุณจะไป Soul Harvest ได้ไง Soul Harvest ก็ยากมาก ได้ buff ก็แป๊บเดียว เนี่ย เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งจะดูด soul มาได้หมาป่าหนึ่งตัว
My strike is true.
แล้วปกติก็แทบจะไอ้นี่อยู่แล้ว โอ้รอบนี้ได้ดูดมาได้เยอะหน่อย ต้องระวังนะฮะ เล่นวิวนี้ เพราะมันบอบบางมาก โคตรจะ fragile เลย
Cast
นี่ดีนะเนี่ย เจอ Shield Pylon ไม่งั้นนะยาวอีก โอ้ Shield Pylon จะหมดละชิปละหมดละนั่นไงกันตายเด้งทันที ถึงบอกแล้วว่ามันน่ากลัวมากเลยบิวเนี้ย
A perfect strike.
ใครมันคนสร้างบิววะ ไม่ใช่บิวที่เล่นยากแต่บิวเป็นบิวที่นั่นไง โดนแค่ fireball ของ อืมของ Fallen Shaman จูบทีเดียว
Needs more time.
Soul Harvest ก็เหมือนจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าไม่มี Damage Reduction เข้าไปจูบก็แทบจะทีเดียวนอนอ่ะ กลายเป็น skill ที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์เลย
A perfect
โอเค ก็สั้นๆนะฮะ หลังจากเรียก Zombie Dog กับกันตัวแล้วเนี่ย spam Spirit Barrage Manitou เลย จบ แล้วก็สแปมในพื้นที่ที่เราต้องการให้ Phantasm ลงได้ด้วยนะ นั่นคือเป็น choice ที่ดีที่สุดละ ให้ Grim Reaper มันทำงานแล้วช่วยจัดการ เราพยายาม อยากจะให้วงไหนนะ แต่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ ด้วยความที่มันไม่มี damage reduction อะคุกวงในถ้าเสี่ยง เสี่ยงเสร็จปั๊บก็ตายทันทีอะโดนแบบอย่างเมื่อกี้ โดน fireball ของ Fallen Shaman คือทีเดียวดับอะเพราะงั้นเป็นไปได้ก็อยากให้คุกวงในนะ แต่ว่าคุณก็ต้องมี skill วิ่งหลบดีๆหน่อย ไม่งั้นก็ได้ดอกเดียวดับเหมือนที่ผมเจอเมื่อกี้ หลายดอกเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ Soul Harvest นี่ค่อนข้างจะพอคุกวงในไม่ได้มันค่อนข้างจะไร้ประโยชน์เลยอะ cooldown สิบสองวิ แต่ว่าคือแบบ ถ้าคุณหาจังหวะดูดไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์อะ แถมไม่แถมไม่ใช่ rune language อีก ที่คนจะแบบว่า ดูดเอา armor เนอะ ก็ไม่ได้ความ <laughs> โอเค แล้วที่เหลือคือ Haunt Haunt เอาจริงๆอะ แทบไม่ได้ใช้เลย ใช้อยู่จังหวะเดียวคือตอนเจอ Rift Guardian ซึ่งเหมาะมาก ปา Haunt ไปทีเดียวแล้วก็ spam Spirit Barrage เลย ง่าย จบ โอเคครับ และนั่นคือทั้งหมดของ Challenge ที่ สองร้อยสามสิบ ของเซิร์ฟเวอร์ Europe นั่นเองนะครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามนะครับ แล้วก็ สำหรับ สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สัปดาห์หน้าจะเป็นคลาสอะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ <laughs> อย่าลืมติดตามกันนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ไปแล้วสิ <laughs> ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ Challenge Rift สัปดาห์หน้าเนอะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อ Sanctuary ต้องการครับ สวัสดีครับ